ได้ไหน
ก็บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นจ้างลุงชัย 30,000 หื้อเข้าไปอยู่ตวยตั๋วปู๊น่ะ แล้วเปิ้นห้ามลุงชัยใส่เตี่ยวนะ
แล้วไหน
เอ้า
มันจะแย่ก็ฉีกกะบ้า
ว่าไปเลย ลุงชัยฟังก่อน ลุงชัยฟังผมอะ สว่างหรือยังคิงอะ
เออ
แต่ว่าบ่ได้ถามบ่ได้นะว่าสว่างหรือยัง
ยัง
ยังบ่สว่างเตื้อ หมายความว่าใหญ่ต้องเติมตลอดก็ว่าใหญ่
แน่นอน
โอ้ อันนี้วัยรุ่นขนาดน่ะ วัยรุ่นขนาด วัยรุ่นอเมริกาเนาะ
เออ
เอามาอู้กั๋นเรื่องก๋านเรื่องงานก่อนมา เตียวไปอู้ไป บอกกั๋นว่าอย่าอู้อี้เลย
เตียวไปอู้ไปแหละ
เตียวไปอู้ไป
เออ
มันจะยาวด้วยนะ เผลอๆ เตียวไปเถิงกรุงเทพฯ พวกอะ ถ้าเฮาบ่จอดอู้กั๋นนี่นะ เพราะว่าเฮาจะอู้หรือว่าสนทนากั๋น มันจะ
อันก็นั่ง ยืนอู้กั๋นเนี่ย
ยืนนี่บ่ มันง่าย บ่ต้องนั่งนะ
เออ
ยืนสนทนา
เออ
เรื่องก๋านเรื่องงาน
เออ
มา ลุงชัยฮู้จักม้าก่อ
หยังบ่ฮู้จัก
บ่ใจ้ยาบ้ายาม้า บ่ใจ้
หยังบ่ฮู้จัก
อ๋อ ฮู้จักม้า
เออ
ลุงชัยเลี้ยงมันจ้างก่อ เลี้ยงม้านี่จ้างก่อ
ฮะ บ่เกยเลี้ยง
บ่เกยเลี้ยง เออ ดีละ บ่าเดี่ยวเนี่ย เปิ้นติดต่อเข้ามา เปิ้นอยากหื้อลุงชัย เปิ้นจะจ้างนะ อันนี้จะจ้างนะ จะจ้าง จะจ้างหื้อลุงชัยเนี่ย
เนี่ย
ไปอยู่เป๋นกู้ม้าเปิ้น ไปอยู่เป๋นกู้ม้าเปิ้นเนี่ย ลุงชัยไปได้ก่อ แต่เปิ้นจ้าง เปิ้นบ่ได้ไปหื้อรีวิวหยังสักอย่างอะ
ก็หยัง
เออ ก็ผมอู้เนี่ยลุงชัยบ่มี
ก็คิงอู้มาแล
ก็ผมอู้นี่ลุงชัยบ่มีหูกะ ผมก็ตึงบอกลุงชัยแล้วเหรอว่า เปิ้นจะจ้างลุงชัยหื้อไปอยู่เป๋นกู้ม้าเปิ้นด้านนะ คือแค่หื้อไปอยู่เป๋นกู้ม้าเปิ้น บ่ได้จ้าง 30,000 ก่อน
นี่ ได้กะ
เออ ก็ผมบอกลุงชัยแล้วเหรอ แล้วลุงชัยก็ถามผม ถามผมอยู่หั้นน่ะ ก็ไปอยู่เป๋นกู้ม้าเปิ้นบ่ได้อะ อยู่ในคอกในเล้าหา มันบ่มีปัญหาหยัง ผมจะอยู่ตังนอกรอก็ได้ บ่มีปัญหา
แล้วมันบ่ดีดหากะ
โอ้ เปาะ ก็แน่ก็ตึงเหมือนมัน มันไปดีดนี่หยัง แต่ว่าม้าตั๋วเนี่ย มันแต่ก่อนเนี่ยเจ้าเปิ้นเลี้ยงอะ มันมีสองตั๋ว นี่ผมจะอู้หื้อฟังว่ามันมีตั๋วปู๊กับตั๋วแม่
แม่ใด
ก็บ่าเดี่ยวตั๋วแม่มันต๋าย อยู่ไหนมันก็ขึ้นเด้าไปเลยนะครับ ขึ้นเด้า ขึ้นเด้าไปเลยนะครับ อู้บ่ได้นะ
ได้ไหน
ก็บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นจ้างลุงชัย 30,000 หื้อเข้าไปอยู่ตวยตั๋วปู๊เนี่ย แล้วเปิ้นห้ามลุงชัยใส่เตี่ยวนะ
แล้วไหน
เอ้า
มันจะแย่ ฉีกกะบ้า
ว่าไปเลย ลุงชัยฟังก่อน ลุงชัย ฟังผมอะ
หามาฟัง
จอดอู้ก่อน จอดก่อน ก็แค่เข้าไปอยู่ตวยเป๋นกู้
หามาเนี่ย
ก็อยู่เข้าไปอยู่
คิงยังมาเนี่ย
อ้าว อะหยังเป๋นอย่างอั้น ลุงชัย หยังเป๋นคนอย่างอั้น จอดก่อน ยังบ่เอา คุณไปเล่นตั๋วอย่างตังค์ 30,000 น่ะนะ นี่อู้บ่ได้ 30,000
หามาเนี่ย
อ้าว นี่อย่างมาเนี่ย แหมละ สตางค์ 30,000
เออ นี่ฮะก็ฉีกกะบ้า
เฮาเข้าไปอยู่บ่ได้ ก็ถ้ามันขึ้นมาเกาะก็ปล่อยมันเกาะ มันไม่เป๋นหยัง
คิงยังมาเนี่ย
อ้าว
ฉีกกะบ้า อ้ายเสม
ว่าไปเลย
หามาเนี่ย
ก็เข้าไปอยู่เป๋นกู้มัน ปล่อยมันอยู่ตวยมันน่ะ มันจะนี่ไอ้เจ้ามันหยัง
แล้วคิงยังมาเนี่ย
อ้าว ไปเนี่ยเปิ้นบ่ได้จ้างผมอะ เปิ้นจ้างลุงชัย แล้วผมเป๋นคนฮับงานอะ ก็ยังบ่เอา
ก็คิงฮับงาน คิงเยียะคนเดียวเองกะ
กั๋วมันกะม้า มอกม้าเนี่ย
เต้าหน้าคิงปี้ เอาแหละ คิงเอาอ่ะ
คุณน่ะ ผมติดต่อกับคุณยังบ่เอาอะ
หามาเอา
นี่หยังอะ
ผู้จัดการผม ฮับงานแต่ละอย่าง ไป
บ่เอา ไป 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 บ่เอาเนาะ สรุปบ่เอาเนาะ
หามาเอา